สวัสดีครับ อยู่กับต้นนะครับรายการต้นเรื่องครับทางเสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวีช่อง ยี่สิบ นะครับและทุกๆ ครั้งทุกสัปดาห์เนี่ยนะฮะรายการนี้รายการเดียวเนี่ยครับจะพาคุณไปรู้จักร้านอาหารต่างๆ ในจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับเพื่อเสิร์ฟส่งตรงความอร่อยถึงหน้าบ้าน และคุณจะได้รู้ว่าบ้านเราร้อยเอ็ดเมืองเราเนี่ยนะครับมีร้านอะไรน่าสนใจและน่าไปทานอาหารกันบ้างนะครับและวันนี้เช่นเดียวกันครับผมมาคุณที่เรียกว่าเป็นบ่อตกกุ้งและเป็น restaurant มีอาหารให้ทานเยอะแยะมากมาย แล้วก็กิจกรรมที่เป็นโปรโมชั่นในช่วงการตกกุ้งด้วย นั่นคือร้าน Prawn Hub ครับศูนย์กุ้งร้อยเอ็ดนี่ด้านหลังผมครับบ่อเบอเริ่ม แล้วก็มีบริการอาหารหลากหลายให้คุณได้เลือกรับประทานกันด้วย จะเป็นยังไงใครที่ยังไม่เคยลองตกกุ้งเหมือนผมเนี่ยนะฮะวันนี้เรามาลองตกกุ้งกันดูว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับไปเข้าร้านกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ในครัวของร้าน Prawn Hub แล้วนะครับ แล้วก็พ่อครัวที่ทำเมนูให้เราทานอีกคือพี่ป๋องนั่นเอง สวัสดีครับพี่
ดีครับ
อ๋อนะวันนี้จะเป็นเมนูที่เรียกว่า signature ของร้าน
ครับ
คือใครมาต้องสั่งละ อยากกินกุ้ง ต้องต้มยำกุ้ง
ครับ
ซึ่งตอนนี้เรามีกุ้งไว้แล้ว นี่เป็นไซส์กี่ขีดฮะยังไงนี่
ประมาณกี่ขีดนะพี่
คือเอาเอาประมาณนี้แหละใช่ไหมในใน
ครับประมาณหกตัวครับพี่
ประมาณหกตัวอ่าฮะซึ่งก็จะมีเครื่องผสมตามนี้เลย
ครับ
งั้นอันนี้เป็นต้มยำน้ำข้นใช่ไหมครับ
น้ำข้นครับ
ลุยเลยพี่ฮะอันแรกเราใส่อะไร ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ข่าตะไคร้มะกรูด
อืม อันนี้ก็จะเป็นพริกโขลกใช่ไหมครับ
พริกโขลกอันนี้พริกเผาก่อน
แล้ว พริกเผานี่เป็นพริกเผาสูตรทำเองหรือว่าซื้อจาก
ไม่ไม่เอาจากร้านครับ
อ๋อจากร้านเลยใช่ไหมซื้อมา โอเค ใครยังทำต้มยำไม่เป็นให้ดูพี่ป๋องทำนะครับ แต่รสชาติจะเหมือนไหมไม่รู้
แล้วพริกโขลกนะครับ
<laughs> ครับโขลกมาเรียบร้อย แต่ร้านนี้ใช้พริกแบบโขลกละเอียดเนาะ
ครับ แล้วก็
นี่ก็ตามด้วย หอมหัวใหญ่นะฮะกับมะเขือเทศ แล้ว ทำไมเราใส่ต้องใส่น้ำปลาทีหลัง
ให้มันนัว
รสรสชาติมันมันจะดีกว่าตอนใส่ตอนนี้ใช่ไหม
ดีกว่าใช่ครับ
อ๋อ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้มพวกนี้มันพอดีแล้วเครื่องเทศที่เราใส่มันหอมละ
กะเอา
กะเอาคืออาศัยประสบการณ์นั่นเหรอ พี่อยู่ในวงการอาหารเป็นกุ๊กนี่นานแค่ไหนละ
โอ้โหพี่เป็นผู้ช่วยมาก่อนนะ
เป็นผู้ช่วยมาก่อนอืมแต่ก็อยู่มานานหลายปีละนะฮะตอนนี้ก็ไปเป็นพ่อครัวเอกละ
นะใส่นมสดนะ
ครับนมสด อันนี้กะเอาแล้วก็ชอบความมันเนาะ อืมเออเพิ่งสังเกตคือเราสังเกตดูนะว่าจะยังไม่ปรุงใส่เค็มใส่หวานใส่เปรี้ยวเลยนะ แล้วความเปรี้ยวเราได้จากอะไรฮะ
จากมะนาวครับ
จากมะนาวเดียวใส่สุดท้ายเลยอืมโอ้ต้นหอมผักชีนี่ใส่ก่อนเหรอปกติผม
ตามที่หลัง
ตอนที่หลังเหรอ
เดี๋ยวที่เหลือนี่ตัวนี้
อ๋อที่เหลือมีเก็บไว้ที่หลังอีกอันนี้ลงไปแล้วอ่าได้ความหอมละ
นี่
อืมเฉพาะตัวกุ้งเองมันสุกง่ายอยู่แล้ว
มา
อ่าหอมจริงด้วย
แล้ว <laughs> ก็ใส่กุ้งนะครับนี้
ครับผม กุ้งนี้เราก็ตัดหนึ่งตัดหนวดอะไรออกเรียบร้อยตัดหางออกละ
ใช่ครับ
นี่ก็เราลอกรอสักพักเพราะกุ้งมันสุกง่าย อันนี้ดูขั้นตอนนะครับสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยทำไมทำที่บ้านแล้วมันไม่เหมือนกินที่ร้านนี่นี่ตัวพี่ป๋องทำ
ก็มะนาว
มะนาวนี่คือสุดท้ายเลย อือผมกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเลยนี่ อ่าคน โอ้โห
แล้วเทเลยนะครับ
เอา ครับผม ว้าว อันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่อยู่คู่คนไทยและเป็นเมนูที่เรียกว่าฝรั่งจำบ้านเราได้ด้วยเมนูต้มยำกุ้งนะครับ โอ้โห อันนี้ก็โรยผัก
ก็โรยผัก
อืม โอ้โห
ไม่ลืมอย่างพริกแห้ง
เราก็พริกแห้งประดับอืม หอมมากนะฮะ
พริกหมด
เป็นไรโรยไปเลยฮะนี่
แล้วก็เสร็จแล้วครับ
อันนี้คือเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟโอเคครับกับเมนูต้มยำกุ้งนี้ขอบคุณพี่ป๋องมากอ่านะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกันบนต่อที่โต๊ะอาหารกับเมนูอื่นกันดีกว่าครับ
เรียบร้อยครับ ครับ